สวัสดีค่ะ อันนี้คือ วังพรมเนาะ นี่คือวังพรม เราชอบไหม แต่ถามว่ามันเย็น วังพรม สูตรของเขาเนาะ สูตรของเขาสีเขียว เราก็ติดสีเขียวอะ เราติดที่จะใช้กับคุณลูกค้า คือมันเย็นแล้วมันก็ผ่อนคลายอะ ในการที่ว่าดูแลเนาะ ดูแล เรา อันนี้ก็คือจะโละออกละ อันนี้คือหมดแล้วนะคุณ นี่หมดแล้ว เหลืออันนี้ยังไม่หมด นี่คือหมดแล้ว โละออก อันที่ไม่ได้เก็บ ใช้ไปทิ้งไปก็มี แต่อันนี้บังเอิญตั้งไว้ ตั้งไว้แล้วมันก็เยอะ เยอะ เยอะจัดหลายสิบกระปุก ก็คือก็จะเก็บทิ้งเนาะ โอเค บางสิ่งบางอย่าง การทำงานเนาะ ไม่จำเป็นต้องชอบ แต่เลี้ยงชีพ ถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันสามารถเลี้ยงชีพเราและลูกและหลานได้อะ เราก็แนะนำเขาเถอะ มันเลี้ยงชีพได้ มันสามารถเลี้ยงชีพได้ บางคนเรียนไปสูงก็ไม่ได้ใช้ก็มี บางคนเรียนไปแล้วจบปริญญาตรี แต่ก็ไปทำมาค้าขายเนาะ เป็นอาชีพอิสระ อย่างเรา เราก็ชอบอาชีพอิสระ เราก็ขึ้นอยู่กับตัวเองเนาะ เป็นอาชีพที่ขึ้นกับตัวเอง เราก็มา นวด มีวิชานวดติดตัว มีทำเล็บ ทำเล็บขูดส้นเท้า เราก็จะดูแลใครได้สักเท่าไหร่ในชีวิตนี้ เพราะว่าตัวเรา เราก็ไม่สบายบางครั้งนะ บางครั้งก็ไม่สบาย แต่เราก็อยู่ได้นะ อยู่เท่าที่เราอยู่ได้ ดิ้นรนเยอะ บางทีการดิ้นมันก็รัดตัวเองเกินไป ดิ้นอยู่ทุกวันนี้ก็ทำมาทำไปก็ทำเพื่อคนอื่น ยังไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย แล้วก็ว่ากันไปแล้วแต่สถานการณ์เนาะ เกิดมาเพื่อให้มั้ง แค่นี้ค่ะ